นะครับผมวันนี้ทดสอบ CPU i7 12700H นะครับ แล้วก็ GPU RTX 3060 นะครับผม โดยการผมปรับโหมด CPU เร่งสุด ครับพัดลม 80 เร่ง 100 นะครับ ส่วนการ์ดจอ GPU นะครับเร่ง power 25 วัตต์ อุณหภูมิ 87 นะครับ มาลองดูครับ Test การ์ดจอก่อนครับ RTX 3060 นะครับ ครับตัวนี้6 จิกครับ test ดูครับ กินไฟอยู่ 135 วัตต์นะครับ ความถี่ 1957 2,000 เมกะเฮิรตซ์ครับ ครับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิการ์ดจอจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยครับ80 85นะครับ85ครับ เมื่ออุณหภูมิร้อนขึ้นไปนะครับพัดลมก็จะเร่งเสียงพัดลมเร่งแรงนะครับ มาดูตัวนี้ power max มาผม test power max test GPU นะครับ นะครับกินไฟ 96แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันทำไมกินไฟไม่นิ่งครับแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมิ พออุณหภูมิร้อนปุ๊บ มันน่าจะตัด power ลง ครับผม ลอง test CPU ครับ test CPU ครับ CPU ทำงาน 100% ครับ กินไฟ 57 วัตต์นะครับ เนี่ยผม ปกติถ้าเครื่องเย็นนะมันจะกินไฟประมาณ100 วัตต์แล้วมันก็จะลดลงครับเพราะตอนนี้เครื่องร้อนนะครับเนี่ยอุณหภูมิไป 88 CPU 88 นะครับ Core Max ไป 90 กว่านะครับ ผมเดาว่า มันมีระบบตัดอุณหภูมินะพออุณหภูมิร้อนเนี่ยมันลด power ลง แต่ถ้าเครื่องเย็นนะมันจะกินไฟประมาณ100 วัตต์ นะครับ100 วัตต์แล้วพอแล้วปุ๊บมันจะลดลง จะลดลง ซึ่งตอนนี้เครื่องมันร้อน 95 องศา Test ต่อไป test SSD ครับ SSD ISD test นานนะผมกดไปแล้ว read 3 จิกนะครับ write 1.6 จิกนะครับ 1,625 เมกะไบต์ per sec ครับค่อนข้างเร็วครับ แรม นะครับแรม read ดู10 กิกะไบต์ per sec นะครับ10 12นะครับ13ครับ write 12 write ประมาณ10นะครับเขียนประมาณ10นะครับ เขียนประมาณ10 11 12ประมาณนี้ครับ ส่วน read ก็ประมาณ10 11นะครับ ประมาณนี้ครับ กิกะไบต์ per sec ครับ memory ค่อนข้างเร็วครับ ครับ memory อันนี้ DDR5 นะครับ bus 4,800ครับ16 กิกะไบต์ test อะไรอีกครับ SSD test แล้ว ครับ CPU เดี๋ยวรออุณหภูมินะผม test ดูอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิเย็นเนี่ย ถ้าเริ่มสตาร์ทมันจะกินไฟเยอะ นี่ครับ90 วัตต์กินไฟประมาณ100 วัตต์ครับพอมันร้อนปุ๊บ มันจะลด power ลง ลดความถี่ลง พออุณหภูมิร้อนปุ๊บมามันจะเร่งพัดลมเร่งพัดลมพอเร่งพัดลมปุ๊บถ้าเครื่องเย็นมันก็จะกินไฟเพิ่มขึ้นครับมันเป็นระบบตัดผมเดาว่าเป็นระบบตัดนะจากที่ผมเข้าใจ ตัดมันไม่ให้มันอุณหภูมิเกิน โอเคครับ นะครับ SSD test แล้ว นะครับ เพิ่งเข้าใจว่า CPU ก็มีตัวการ์ดจออยู่ตัวหนึ่งด้วยนะครับ มันใส่มาร่วมกันนะครับ CPU ตัวนี้มี GPU 0 กับ GPU 1 อันนี้ของการ์ดจอแยก เดี๋ยวไปลอง test ขุดดูครับว่าวิ่งเท่าไหร่ แต่ผม test คร่าวๆแล้ววิ่งประมาณ 40 นะครับ ปรับแบบอุณหภูมิเครื่องไม่ร้อนเดี๋ยวลอง test ให้ดูครับ ลอง test ขุดดูครับผม ใช้ใน hash นะครับ ขุด NB Miner Dagger Hashimoto วิ่งอยู่ประมาณ 38ครับอุณหภูมิ การ์ดจอ 73 อุณหภูมิ CPU 66 ครับ กินไฟอยู่ประมาณ 107 วัตต์ นะครับ ล็อกความถี่ที่ 1,245 เมกะเฮิรตซ์ โดยการผมใช้ เวทไอ Afterburner มาล็อก clock ไว้นะครับล็อก clock ลด clock ลง นะครับ นะครับก็จะ ขุดได้ประมาณ52 บาท ต่อวันนะครับ55 บาทเนี่ยมีขึ้นที่56 บาทต่อวัน นะครับ แต่ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่ง อันนี้ปรับโหมดเทอร์โบพัดลม GPU หมุนอยู่นะครับ ปกติผมตั้งโหมด manual ใช้งานได้แล้วมันก็ หยุดนะครับถ้าโหมด manual เนี่ยมันจะลดพลังงานผมเซตให้ ลดพลังงานลงเหลือ 40 วัตต์ CPU ส่วนการ์ดจอ ลด clock ลงนะครับลด power ลดอุณหภูมิลง แต่มันจะมีบางครั้ง รอบพัดลมหยุดหมุนนะ รอบพัดลม GPU หยุดหมุนทำให้อุณหภูมิร้อน นะครับถ้าไปปรับโหมดพัดลมตัวเนี้ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไร นะครับเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิมันร้อนอยู่นะ แต่มันไปหยุด รอบพัดลม นะครับรอบพัดลมลดแหละเหลือ 3,000 2,900 แหละรอบพัดลมลดแหละ แต่อุณหภูมิ 74 จริงมันต้องทำงานนะครับ มันปรับกราฟตัวนี้ไม่ได้เลย นะครับปรับกราฟเซตพัดลมนี้ไม่ทำงาน อันนี้ปัญหาต้องมากดโหมดเทอร์โบโหมดเทอร์โบปุ๊บพัดลมก็จะเริ่มทำงานต่อ อันนี้ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรกัน ครับพอพัดลมไม่ทำงานอุณหภูมิก็จะร้อนขึ้นนะครับ ครับผมปัญหานะครับเนี่ยครับความเร็วพัดลมตกสูงละ ต้องกลับมาโหมดเทอร์โบพอโหมดเทอร์โบปุ๊บพัดลมเริ่มทำงานต่อ แปลกดีครับอันนี้หมดอันนี้ยังงงๆอยู่เป็นเพราะอะไรไม่รู้